ความรักของคุณใน 7 วันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ลองเลือกไพ่กันดูนะครับ เลือก 1 2 หรือ 3 แต่ก่อนที่ไปรับชมคนที่นะครับ ชมอยู่ให้กดไลค์กดแชร์กดหัวใจติดตามอาจารย์ไว้ด้วยนะครับเอาละครับ คนที่เลือกหมายเลข1ครับมาดูกันครับว่าความรักใน 7 วันนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรว้าวนะครับ ได้ไพ่6ถ้วยเป็นความรักที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ ความรัก happy สมหวังแต่ว่านะครับมักจะต้องได้พูดคุยกันนะครับนะและเป็นคู่ที่ต่างวัยด้วย ท่านที่เลือกหมายเลข2ครับมานะครับ ได้ไพ่ Strength นะครับนะคุณมีความหวาดระแวง คุณมีความกลัวในเรื่องของความรักนะครับ อาจารย์แนะนำให้คุณเองเนี่ยต้องเปิดใจคุยกันนะครับ อย่ามีเล่ห์เหลี่ยม เพราะว่าคนรักของคุณชอบความตรงไปตรงมา ต้องเชื่อใจกันนะครับ ความรักถึงจะดีนะครับ โอเคนะครับ ใครเลือกหมายเลข3นะครับ นะมาดูกันว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไร ได้ไพ่เด็กถือดาบนะครับโอ้โหนะความรักของคุณนั้นนะครับมีอุปสรรคนะครับ แต่มันเป็นแค่เล็กๆน้อยๆในของการที่ไม่เข้าใจกันทำให้ความรักของคุณนั้นดูเหน็ดเหนื่อย แล้วก็ครับอาจารย์แนะนำว่าต้องเป็นผู้ใหญ่กว่านี้นะครับ ต้องมีความรับผิดชอบกว่านี้ถึงจะมีความสุขครับผม